องแชทมาให้กูดู พี่ตื่นแต่เช้าครับพระพิมพ์นะ ถ่ายรูปตัวเองกำลังประชุมอยู่ในคณะสงฆ์ พี่ตื่นแต่เช้าครับ จะไปงานสวดถอนสีมาที่วัดป่าตึ๊ดตึ๊ดตึ๊ด จังหวัดกาญจนบุรี จะออกเดินทางตีห้าครึ่งครับ รักเมียครับ อย่าน้อยใจนะครับ เพราะผัวต้องไปถวดไปสวดถอนใบเสมา พี่จะไปทำงานครับ งานคงจะเสร็จตอนบ่ายจนถึงตอนเย็น เดินทางใช้เวลาประมาณสองชั่วโมงครึ่งครับ รักเมียมากที่สุด เราเริ่มติดต่อกันตั้งแต่วันที่แปดพฤษภาหกเจ็ด วันที่เก้าพฤษภาหกเจ็ดได้โทรคุยกันเป็นครั้งแรกโอ้โหจำวันแม่นมาก อืมวงการรักในดอกทอง นี่ รักกันในดงดอกทองจ้า วันที่สิบสี่พฤษภาคมสองห้าหกเจ็ดเวลาประมาณหนึ่งทุ่มที่มจร วังน้อยเรารักกัน และเป็นสามคนในวันนั้นโอ้เอ้ยและเป็นสามคนในวันนี้ โอ้ย เจ้าวาด แชทเจ้าวาด มึงดูความหน้าด้าน มึงว่าด้านไหมล่ะ ยังเอาศาสนพิธีที่ตัวเองจะไปทำ ในกิจของสงฆ์ หน้าด้านมาก โอ้ย คุยกันเหมือนแบบผัวไปทำงานเกี่ยวข้าว เมีย ทำกับข้าวรออยู่ที่บ้านคุยกันแบบเหม็นมากเหม็นความรัก เหม็นความรักสุดๆเหม็นน่ะ คิโนโมโตะมากเลยอ่ะ คือแบบในขณะที่กูอ่านนี่เพลงคินิโมคิโนโมโตะมาแล้วนะ หวานแหววมากเจ้าวาด เจ้าวาดวัดพระพระพระฉาย คิโนโมโตะมากรักกันหวานชื่น โอ้ย และอีพวกที่เห็นใจพระมึงแหกตาดูว่าน่าเห็นใจไหม ยังหน้าด้านตัวเองไม่ได้เป็นพระแล้วด้วยซ้ำ ยังหน้าด้านไปทำพิธีสวดถอนเสมา มึงดูความหน้าด้าน อืม ป้าข้างบ้านปากยื่นปากยาวควรทำยังไงดีคะใช่มึงก็หูยื่นหูยาวพอกับปากปากข้างบ้านเหมือนกัน พอกัน อีป้าข้างบ้านปากยื่นปากยาวพูดถึงมึงมึงก็สารแหนฟังมันจังเหมือนกันมึงก็หูยื่นหูยาวพอกับอีป้าข้างบ้าน เลิกวุ่นวายกับมันมันจะพูดอะไรปล่อยให้มันพูดไปมึงไม่ต้องไปสนใจจะไปสนใจมันทำหาอะไร มึงจะมานั่งถามทำไมต้องทำยังไง แก้ที่ตัวมึงสิ ชาวบ้านทำไมมึงจะไปวุ่นวายคนอื่นทำไมใครจะพูดถึงมึงยังไงมึงห้ามปากมันได้เหรอ เวลากูจะพูดถึงมึงมึงห้ามกูได้เหรอ ฮะ ถ้าสิบบ้านพูดถึงมึงหมดมึงห้ามสิบบ้านนี้ได้เหรอ ถ้าทั้งเขตเนี่ยพูดถึงมึงหมดมึงห้ามเขาพูดถึงมึงได้เหรอ มึงจะหาวิธีจัดการตลอดเวลามึงจะจัดการยังไงหมด มึงจัดการตัวเองง่ายกว่าเชื่อกูเถอะแก้ไขตัวเองเถอะ มึงจะไปแก้ไขชาวบ้านทำไมในเมื่อแก้ไขตัวเองจบเร็วกว่า สะดวกสบายกว่า ถ้ามึง อยากแก้เผ็ดป้าข้างบ้าน เปิดไลฟ์สดกูตั้งลำโพง หันไปหาป้าข้างบ้านแล้วมึงมาตั้งคำถามใหม่เดี๋ยวกูด่าให้ แต่มึงต้องเตรียมมากูก่อนนะอาจารย์ หนูเนี่ย ตั้งลำโพงหันออกหน้าข้างข้างบ้านเนี่ยป้าข้างบ้านเรียบร้อยแล้ว อาจารย์ด่าให้หนูหน่อยเดี๋ยวกูจัดให้ เดี๋ยวกูจะกระโถนตีกระบาลอีป้าข้างบ้านแทนมึงเอง กูจะด่าสารแหน่เรื่องชาวบ้านจะเลยว่ามันไม่ทำหาเหวอะไร เอามือนี่เกาะรั้วคอนี่ชะเง้อแล้วชะเง้ออีก เออ หูมือนี่กับลำโพงวัดนะไปไหนมาไหนได้ยินไปบทปากมือนี่กับลำโพงวัด ไปไหนมาไหนเนี่ยเอาเรื่องชาวบ้านไปนินทาว่าร้ายคนอื่นตลอดเวลาแต่ไม่เคยรู้จักสันดานตัวเองครอบครัวในบ้านตัวเองเนี่ยชิบหายวายป่วงหมดแล้วไม่เคยแก้ไขปัญหาในบ้านตัวเองได้เลย ลูกก็ชิบหายผัวก็ชิบหายกับข้าวกับปลาไม่เคยจะทำให้ผัวแดกวันๆจ้องแต่จะยุ่งเรื่องชาวบ้าน ไม่ทำหาทำเหวอะไรนี่เดี๋ยวกูด่าแทนเองไม่เป็นไรเดี๋ยวกูจัดการให้ เออ มึงเปิดเลยเดี๋ยวกูด่าเองไม่รู้ให้มันรู้ไปถ้ากูด่าขนาดนี้ยังไม่รู้ตัว กูว่ามึงย้ายบ้านเถอะกูแนะนำป้าข้างบ้านชนะมึงแล้วชนะกูด้วย วิธีการย้ายบ้านง่ายสุดแต่กูคิดว่าคนชนะกูยากอะนะถ้าโดนกูด่าเข้าไปอะน่าจะสำนึกบ้างอะ ถ้ามันยังไม่รู้ตัวเวลามันเกาะรั้วบ้านมึงมึงเอาโทรศัพท์เปิดให้มันฟังเลยป้าหนูมีอะไรให้ป้าฟังมึงเอาโทรศัพท์ไปเลยอ่ะป้าฟังนี่นะ มึงถืออย่างนี้เลยป้ารู้จักอาจารย์คนตื่นธรรมไหมอาจารย์บีอ่ะป้าดูนี่นะแล้วมึงเปิดเสียงดังๆยืนถืออย่างนี้ให้มันดู อ่ากูจะรอดูสิป้าข้างบ้านจะทำยังไงมันจะเออแดกมากกูรอดู กูว่าทนอยู่ไม่ได้หรอกกูรับประกันได้ เอาไหมล่ะถ้าทนอยู่ได้นี่ป้าข้างบ้านนี่หนานะ หนากว่ากระโถนกูอีกกระโถนกูก็แทกไม่เข้าแล้วกูว่า กูยอม อันนี้น่ากลัวกว่าผีนะ พวกมึงเนี่ยกลัวผีกันมากเลยแต่กูว่าป้าข้างบ้านน่ากลัวกว่าผีกูจะบอกให้ อันตรายมาก กูจะบอกให้นะพวกมึงเนี่ยชอบแก้ฮวงจุ้ยกันใช่ไหม ประตูหน้าต่างตรงกันไม่ดีประตูหน้าบ้านไม่ดีต้องมีน้ำพุอยู่หน้าบ้านพวกมึงเนี่ยสรรหาวิธีการแก้ฮวงจุ้ยเสียเงินเสียทองกูแนะนำง่ายๆนะ มึงหาเงินหาทองไปแก้สันดานป้าข้างบ้านไม่ให้มันรบกวนบ้านมึงจะดีกว่า แก้ฮวงจุ้ยไปป้าข้างบ้านก็ยังสารแหนบ้านมึงอยู่ดีเออเอาใครมาเหรอวันนี้หมอดูฮวงจุ้ยเหรอมาดูบ้านนี้บ้างสิไหนๆก็จ่ายตังค์แล้วช่วยมาดูให้ที่นี่หน่อยได้ไหมเหมาจ่ายไปแล้วนี่แวะมาดูหน่อยตรงนี้ดีไหมตรงนี้ดีไหมนี่สันดานป้าข้างบ้านหยิบยืมมือชาวบ้านไม่เคยลงทุนหาเหวอะไรเอง นี่สันดานป้าข้างบ้าน สารแหนไปหมดเปลี่ยนเสาเหรออ๋อวันนั้นหมอดูสินแสมาใช่ไหมเปลี่ยนเสาหมดไปกี่บาทละเท่าไหร่เหรอ เริ่มจะข้าวข่าวจากบ้านกูไปบอกบ้านอื่นแล้ว มึงไม่ต้องเปลี่ยนหรอกเพราะมึงเปลี่ยนฮวงจุ้ยไปมึงก็เปลี่ยนสันดานป้าข้างบ้านไปได้ กูแนะนำบ้านมึงเอาไว้เหมือนเดิมแล้วมึงอ่ะไปเปลี่ยนสันดานป้าข้างบ้านง่ายกว่าไปแก้ไข ถามหมอถามหมอดูก็ได้ เฟซเสียงหายอ้าว
เรียกแม่ว่าอีแก่บาปไหมบาปจ้ามึงชั่วเลยแหละ ไม่ใช่บาปธรรมดาโคตรชั่ว มึงถามคำถามแบบนี้ได้ยังไงเนี่ยมึงไม่มีมโนสำนึกเลยเหรอมึงถึงได้ต้าตั้งคำถามว่าด่าแม่ว่าอีแก่บาปไหม มึงไม่มีมโนสำนึกเลยแม้แต่นิดเดียวมึงไม่มีสำนึกผิดชอบชั่วดีในใจเลยมึงถึงได้ตั้งคำถามว่าบาปไหม มึงต้องรู้อยู่แก่ใจเลยว่าด่าแม่ตัวเองว่าอีแก่มันต้องบาป โหมึงไม่น่าตั้งคำถามแบบนี้ได้เลยนะ ทำอะไรวะเพื่อนเบียร์เออมึงไม่ต้องสารแหน่กับกูนะเพื่อนปี๊ด ไม่ต้องสารแหน่กับกูจ้า กูจะทำอะไรก็เรื่องของกูมึงเป็นเพื่อนกูก็หัดเลิกสารแหน่เรื่องกูซะบ้าง
ทำยังไงถึงจะเลิกสนใจคนอื่นแคร์คนอื่นทุกข์ใจจริงๆค่ะแล้วมึงไปสนใจทำไมล่ะ นี่นิสัยสอดรู้สอดเห็นนิสัยป้าข้างบ้านนี่ เออมันอดเรื่องชาวบ้านไม่ได้ไง สนใจแต่เรื่องชาวบ้านไม่เคยสนใจตัวเอง มัวแต่แคร์ชาวบ้านแต่ไม่เคยแคร์ตัวเอง อยากรู้ไปหมดเขาเป็นยังไงอยากรู้ไปหมดเขาต้องคิดยังไงกับเราอยากรู้ไปหมด แต่ไม่รู้ตัวเองว่าเป็นยังไงไม่รู้นิสัยตัวเองว่าเป็นยังไงไม่รู้สันดานตัวเองว่าทุกข์หรือไม่ทุกข์ ไม่ใส่ใจไม่สนใจตัวเองแต่ไปสนใจคนอื่นก่อน ไม่แคร์ตัวเองแต่แคร์คนอื่นก่อนนี่มันใช้ได้เหรอ แล้วเรามีความทุกข์อยู่ในใจคนลำบากคนลำบนคนทุกข์คือใครเราอ่ะแล้วมึงจะทุกข์ทำไมมันทุกข์กับมึงเหรอ อ่ะมันยังไม่แคร์มึงเลยอ่ะมึงจะไปแคร์มันทำไมอ่ะ เราทำตามเหตุตามปัจจัยของตัวเองไปสิจะไปยุ่งวุ่นวายกับคนอื่นทำไม มันติดสันดานวุ่นวายกับชาวบ้านนะนะ เมื่อไหร่มึงจะบวชแล้วเมื่อไหร่มึงจะตายล่ะ เดี๋ยวมึงตายเมื่อไหร่กูจะได้บวชสักทีนึง เพิ่งไปดูแจ๊สโคตรซิ่งเห็นฉาก เบียร์แล้ว ลุกออกจากโรงเบียร์เล่นไม่เป็นธรรมชาติอ๋อดีแล้วล่ะ จะได้ไม่เป็นมลทินกับฉากหนังเขาอะนะ ดีแล้วดีแล้วที่เดินออก อยากซื้อหมอนไปไว้ต่อยได้ไหมคะได้เลยจ้าได้เลยมึงจะเหยียบมึงจะกระทืบเอาเต็มที่เลย ถ้ามึงซื้อไปแล้วมึงจะเอาไปทำอะไรก็ได้จ้า เชิญเลยจ้ามึงจะไปทำเวทมนต์คุณไสยสะเดาะเคราะห์ต่อชะตาทำพิธีกรรมหาเหวอะไรสาบแช่งกูเอาเลยจ้า ซื้อก่อนจ้าตอนนี้อย่าพูดเยอะจ้าซื้อเอาไปทำอะไรก็ได้แล้วแต่มึงเลยจ้ากูยินดีเต็มใจจะเอาไปเผาไฟจะเอาไปทำอะไรก็แล้วแต่เอาไปเลยจ้าเต็มที่ ซื้อก่อนจ้า ซื้อนิดนึงเนาะไม่ต้องถามเยอะกดซื้อแล้วเอาไปทำเลยจ้าจะเอาไปปู้ยี่ปู้ยำจะเอาไปทำอะไรต้มยำทำแกงทำเลยจ้าเต็มที่ขอแค่กดซื้อจ้า อย่าดีแต่พูดจากกดซื้อก่อนจ้ากดซื้อตอนนี้เดี๋ยวนี้จ้าทุกคนซื้อหมอนด้วยจ้าหมอนจ้าหมอนจ้า